โอเค ตัวคูณตัวคูณงานนี้มีจุกแน่ๆบอกเลยตูม
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปซื้อของกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะด้วยงบที่เราพกมาในวันนี้เบาเบาอยากจะบอกว่าเบาจริงๆ 99 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจากงานนี้ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนกันเนาะโอเค วิธีการเล่นของเราเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ตั้ง bet ต่ำๆไว้ก่อนหมุนจวดไปยาวไปได้ตังเพิ่มก็จะเพิ่ม bet เนาะโอ้โห งานนี้ได้เพิ่ม bet แน่นอนจ้ะแม่จวดไป เน้นๆไปจะสาว151 บาทโอเค งานนี้เราจะได้เพิ่ม bet กันแล้วนะจ๊ะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยจวดไปยาวไปใครนะคะที่แบบว่าเป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นจะซื้อฟีเจอร์ free spin ก็ได้หรือว่าจะเอาสูตรเทคนิคของเราไปใช้ก็ได้นะคะที่ตังเพิ่มเพิ่ม bet ตังลดลด bet เล่นตามนี้ได้เลยนะจ๊ะสาวโอเคเราก็เจอกันต่อไปยาวไปจ้ะแม่มาบ จะได้อีกไหมได้อีกไหมได้หน่อยนึง เอามาอีกแม่ โอเคดอกนี้ได้อีก11 บาทแล้วก็มาเรียบร้อยจ้ะอันนี้ปังกว่าดอกนี้ไหนเลยเพราะว่าเข้า scatter ไปเลยจ้าโอ้โห งานนี้มาเอาแล้วตัวหมุนฟรีบวกเพิ่มอีก5ตัวเกมนี้คือดีตรงนี้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่เขาเข้า scatter แล้วถ้าอยากจะซ้อนไม่จำเป็นที่ต้องเอา3ตัวก็ได้แค่2ตัวก็คือได้แล้วนะจ๊ะหมุนแบบเพิ่มอีก5รอบไปเลยแต่ว่าถ้าได้3ตัวก็คือหมุนอีก10รอบนั่นเองมันปังคือดีมากห้ามพลาดเลยจะสาวตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยไม่ต้องยางเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วนะจ๊ะโอเคอีก7รอบ7ดอกของเรา ตัวคูณมับเน้นๆไปจะสาวงานนี้32 บาทได้ไหม มันต้องแบบนี้อะไรก็ได้ขอแค่บอกว่าไหลเรื่อยๆไหลยาวๆได้ตัวคูณเยอะๆตัวคูณสูงๆแล้วก็ได้ตังค์เยอะๆก็พอใจแล้วจ้าโอ้โหรอบนี้คูณ50จ้ะแม่เสียดายตรงที่ว่าไม่ไหลต่อนี้แหละแต่ว่างานนี้ก็แน่นอนไปเลยจะสาว400 บาทถ้วนโอ้โห สวยจ้าสวยจ้าอีก5รอบพระดอกของเราก็จุดไปก็ยาวไปเลย โอเค มาบอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อีกไหมเนาะ งานนี้มีจุกแน่บอกเลยโอ้ยไหลไปแค่3รอบเท่านั้นนะจ๊ะก็คือเนนอไปเลยจ้ะแม่งานนี้หลักพันโอ้โห หลักพันก็มาจ้ะเหลือแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะได้ไหมได้เพิ่มเติมไหมจวดไปยาวไปยังไงโอเคหมดเรียบร้อยแล้วเนาะสาวแต่ว่าก็คือเลิศเลยจ้ะแม่ว่าไม่ได้เลยนะจ๊ะ15รอบ15ดอกของเราได้กำไรมา 1,700จ้ะคือเราเล่น bet แค่ต่ำๆเองนะได้หลักพันแล้วอะเพราะฉะนั้นเราต้องไปกันต่อจ้ะเพิ่ม bet แล้วก็จวดกันต่อไปเลยคือถ้าหากว่าเพื่อนๆพอใจแล้วก็จบเกมได้เลยแต่ว่าเรายังไม่พอใจนะจ๊ะเราก็จะเพิ่ม bet แล้วก็จวดจ้ากันต่อไปเลยจ้าใครที่สนใจอยากจะลองเล่นตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะโอเค ตัวคูณตัวคูณ งานนี้มีจุกแน่ๆบอกเลยตูมเรียบร้อยจ้ะ 4,300 สวยจัดอะงานนี้คือปังมากเวอร์แบบนี้เราต้องไปกันต่อนะจ๊ะไม่จบเกมง่ายๆอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่างบน้อยทุนน้อยเล่นได้สบายๆเลยเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะบางเกมบางตัวก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยถ้าอยากจะประหยัดเวลาก็คือซื้อไปได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองนะจ๊ะโอเคอันนี้สวย840ก็ไปกันต่อเลยจ้าจวดไปยาวไปเน้นๆไป โอเค ไม่เลยต่อเฉย อันนี้ก็ได้แค่ combo เดียว เอาแล้วงานนี้ยาวแน่บอกเลยมัฟสวยแล้วก็เน้นๆไปจะสาวยาวๆต่ออีกหน่อยนึง มันต้องแบบนี้อะไรก็ได้ตัวคูณมาเรื่อยๆจ้ะแม่โอ้โห ตัวคูณโคตรเยอะงานนี้บอกเลย คูณ15ไปจ้าดอกนี้เน้นๆไปเลยนะจ๊ะสาว 4,140 บาท สวยจัดจะบอกเลยนะทีนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะตังตอนนี้คือหลักหมื่นไปแล้วจากต้นทุนของเราเนี่ยแค่หลักสิบเท่านั้นเองอะปังใครที่ไม่อยากพลาดนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยงบน้อยทุนน้อยแบบเราในวันนี้ก็คือเล่นได้สบายๆแป๊บเดียวเราก็คือได้กำไรหลักหมื่นไปแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนเนาะไม่เล่นกันต่อแล้วจ้ะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย